คุณผู้ชมคะปัจจัยที่น่าติดตามในวันนี้แน่นอนว่าเรื่องแรกเราจะไปดูกันที่เรื่องของเงินเฟ้อค่ะซึ่งสถานการณ์เงินเฟ้อที่เร่งตัวสูงขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะกับสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อในยุโรปเองก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะที่อังกฤษค่ะซึ่งสัปดาห์นี้ก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BoE ด้วยนะคะในฝั่งของยุโรปเองอย่างที่เรียนไปว่าอังกฤษเนี่ยเผชิญกับการพุ่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อทำสถิติสูงสุดในรอบ10 ปีโดยเมื่อวานนี้ทางอังกฤษเขาได้เปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคในเดือนพฤศจิกายนพุ่งขึ้นร้อยละ 5.1 เมื่อเทียบรายปีซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่าเดือนตุลาคมที่มีการขยายตัวประมาณร้อยละ 4.2 แล้วก็สูงกว่าเป้าหมายเงินเฟ้อของธนาคารกลางอังกฤษมากกว่า 2 เท่า รวมถึงสูงกว่าโพลสำรวจของสำนักข่าวรอยเตอร์สนะคะที่คาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าดัชนี CPI ของอังกฤษจะออกมาที่ร้อยละ 4.7 ทั้งนี้หากเราไปเทียบเป็นรายเดือนจะพบว่าดัชนี CPI ปรับตัวขึ้นร้อยละ 0.7 สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเพียงร้อยละ 0.4 การเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อดังกล่าวมีขึ้นก่อนที่ธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BoE เขาจะจัดประชุมนโยบายการเงินในช่วงหัวค่ำวันนี้ตามเวลาในบ้านเราค่ะซึ่ง IHS Markit ก็ได้ไปสำรวจความคิดเห็นของชาวอังกฤษต่อการดำเนินนโยบายของธนาคารกลางในระยะต่อไปโดยเฉพาะโอกาสในการปรับขึ้นดอกเบี้ยซึ่งผลสำรวจพบว่าราว2ใน3นะคะคาดการณ์ว่า BoE จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอีก6เดือนข้างหน้าซึ่งช้าลงกว่าคาดการณ์เดิมที่คาดการณ์ว่า BoE จะปรับขึ้นดอกเบี้ยในอีก3เดือนข้างหน้าเนื่องจากตอนนี้นะคะอังกฤษแล้วก็หลายๆประเทศในยุโรปเขากังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนนั่นเองค่ะ ขยับมาดูกันที่เศรษฐกิจจีนกันบ้างนะคะคุณผู้ชมซึ่งปีนี้จีนอาจจะไม่ได้เป็นประเทศที่เติบโตได้อย่างโดดเด่นสักเท่าไหร่นักแต่หากมองไปจนถึงปีหน้าแล้วก็อนาคตเศรษฐกิจจีนอาจจะกลับมาเติบโตอย่างโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าล่าสุดทาง JP Morgan Chase นะคะซึ่งเป็นวานิชธนกิจรายใหญ่ของสหรัฐออกมาปรับเพิ่มคาดการณ์ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ของจีนคือเขามองดีขึ้นตั้งแต่ไตรมาส 4 ปีนี้แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าด้วยซึ่งทาง JP Morgan นะคะคาดการณ์ว่า GDP ของจีนไตรมาส 4 ปีนี้มีแนวโน้มจะขยายตัวได้ร้อยละ 4.9 เมื่อเทียบรายไตรมาสซึ่งเพิ่มขึ้นจากคาดการณ์ครั้งก่อนที่ร้อยละ 4.0 แต่ก็ยังคงตัวเลขคาดการณ์ตลอดทั้งปี 2564 เอาไว้ที่ร้อยละ 7.8 ไม่เปลี่ยนแปลงนอกจากนี้นะคะ JP Morgan ยังได้เพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจตลอดทั้งปี 2565 โดยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะขยายตัวร้อยละ 4.9 เมื่อเทียบกับประมาณการก่อนหน้านี้ที่ร้อยละ 4.7 โดยนายจูไห่ปินซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์ของ JP Morgan บอกว่าเมื่อพิจารณาในภาพรวมนะคะพบว่าข้อมูลกิจกรรมทางเศรษฐกิจในเดือนพฤศจิกายนอาจจะดูค่อนข้างไร้ทิศทางโดยการค้าอยู่ในทิศทางบวกส่วนยอดค้าปลีกอ่อนแออย่างน่าผิดหวังขณะที่การลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์แล้วก็การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรค่อนข้างสอดคล้องกับคาดการณ์ของ JP Morgan แต่เมื่อไปรวมเอาข้อมูลกิจกรรมทั้ง2เดือนเข้าด้วยกันเนี่ยถือว่าตัวเลขยังคงแข็งแกร่งอยู่ดังนั้น เจพีมอร์แกน จึงตัดสินใจปรับขึ้นคาดการณ์การขยายตัว GDP สำหรับไตรมาส 4 ของจีนปีนี้ขึ้นเล็กน้อยนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าใครที่มีกองทุนหุ้นจีนนะคะหรือวางแผนจะไปลงทุนในจีนก็อาจจะรู้สึกสบายใจแล้วก็มีความหวังมากขึ้นกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนขยับมาดูกันที่อีกหนึ่งประเด็นกันบ้างนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ WHO เนี่ยก็ออกโรงเตือนอย่างต่อเนื่องนะคะว่าอย่าประมาทอย่าชะล่าใจกับการระบาดของสายพันธุ์โอไมครอนเพราะว่าเรายังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนองค์การอนามัยโลกนะคะย้ำว่าความเสี่ยงจากไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนยังอยู่ในระดับสูงมากและจำเป็นจะต้องมีข้อมูลมากขึ้นเพื่อทำความเข้าใจต่อความสามารถของไวรัสตัวดังกล่าวในการหลบหลีกภูมิต้านทานของร่างกายที่ได้รับจากการฉีดวัคซีนแถลงการดังกล่าวของ WHO นะคะสอดคล้องกับความเห็นล่าสุดของนายแพทย์ทีโดรส อัดฮานอม กิบริเยซุสซึ่งเป็นผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลกซึ่งบอกเอาไว้ว่าโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนกำลังแพร่ระบาดในอัตราที่รวดเร็วกว่าไวรัสสายพันธุ์อื่นๆแล้วก็มีแนวโน้มที่จะระบาดไปยังทุกประเทศทั่วโลกขณะนี้ระบาดไปแล้ว 77 ประเทศซึ่งความจริงก็อาจจะพูดได้ว่าขณะนี้โอไมครอนไปยังประเทศส่วนใหญ่ของโลกแล้วแม้ว่าจะยังไม่ถูกตรวจพบในบางประเทศก็ตามซึ่งนายแพทย์ทีโรสนะคะบอกว่าองค์การอนามัยโลกมีความกังวลต่อการที่ประเทศส่วนใหญ่เข้าใจว่าโอไมครอนเป็นไวรัสที่ไม่ก่อให้เกิดอาการรุนแรงในขณะที่เรายังไม่เข้าใจอย่างชัดเจนว่าสายพันธุ์นี้อาจจะทำให้เกิดอาการของโรคที่เบากว่าหรือรุนแรงกว่าเมื่อเทียบกับสายพันธุ์ก่อนหน้าเพราะต่อให้โอไมครอนไม่ได้ทำให้เกิดอาการรุนแรงแต่การที่สายพันธุ์นี้สามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วสุดท้ายมันก็จะไปส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขของประเทศที่ไม่ได้เตรียมตัวรับมือมาก่อนนั่นเองค่ะ ไปดูกันที่บรรยากาศการลงทุนในฝั่งของตลาดหุ้นกันบ้างนะคะคุณผู้ชมแน่นอนว่าเมื่อวานนี้ปัจจัยที่ตลาดรอคอยกันก็คือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดซึ่งนี่เป็นนัดชี้ชะตาบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นทั่วโลกซึ่งฝั่งของสหรัฐนะคะก็ไม่น่าแปลกใจเลยเนื่องจากการประชุมเฟดออกมาแล้วไม่ได้มีผลการประชุมที่เซอร์ไพรส์ตลาดเท่าไหร่นักตลาดหุ้นฝั่งอเมริกาแล้วก็ยุโรปก็เลยตอบรับในทิศทางเชิงบวกนะคะขานรับต่อการประชุมเฟดในครั้งนี้ ซึ่งในรายละเอียดย้ำกันอีกรอบหนึ่งเฟดส่งสัญญาณว่าเขาจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีหน้า แต่นักลงทุนมองว่าเรื่องนี้มันตรงกับที่คาดการณ์อยู่แล้ว แล้วก็เป็นการสื่อสารที่ชัดเจนทำให้สามารถคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ นอกจากนี้ตลาดก็ได้แรงหนุนนะคะ จากการที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมีมติผ่านร่างกฎหมาย เพิ่มเพดานหนี้ให้กับรัฐบาลกลางสหรัฐ เพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ครั้งประวัติศาสตร์ด้วย เรื่องนี้ก็เลยส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐ 2 เด้งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ดาวโจนส์ปรับตัวบวกขึ้นไปร้อยละ 1.08 NASDAQ บวกแรงเลยนะคะ บวกขึ้นไปร้อยละ 2.15 ในขณะที่ S&P 500 บวกไปร้อยละ 1.63 ค่ะ มาดูตลาดหุ้นยุโรปกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ปรับตัวร่วงลงมา 5 วันทำการติด แต่เมื่อวานนี้เริ่มเห็นสัญญาณกลับมาดูดีขึ้นค่ะ ได้แรงหนุนจากการกลับเข้ามาซื้อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีกลุ่ม Healthcare แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้พฤติกรรมการลงทุนของนักลงทุนในยุโรปยังเป็นไปอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่านอกจากจะมีการประชุมเฟดแล้ว เดี๋ยวจะมีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปแล้วก็ธนาคารกลางอังกฤษด้วย ก็เลยส่งผลทำให้ตลาดหุ้นยุโรปอาจจะไม่ได้บวกแรงบางตลาดยังคงลบอยู่เช่นฟุตซี่100ของอังกฤษ เมื่อวานนี้ปิดติดลบไปร้อยละ 0.66 CAC 40 ของฝรั่งเศสปรับตัวบวกขึ้นมาร้อยละ 0.47 ในขณะที่ DAX ของเยอรมนีบวกไปร้อยละ 0.15 ค่ะ มาดูราคาน้ำมันดิบกันต่อนะคะ ปรับตัวบวกขึ้นหลังจากที่สำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือว่า EIA ออกมาเปิดเผยเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐ ปรับตัวลดลง 4.6 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้ นอกจากนี้ก็ได้ปัจจัยบวกจากผลประชุมเฟดที่เป็นไปตามการคาดการณ์ของตลาดด้วย WTI เพิ่มขึ้น 14 เซนต์นะคะ ปิดไปที่ 70 เหรียญ 87 เซนต์ต่อบาร์เรลในขณะที่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เมื่อคืนที่ผ่านมาบวกไป 18 เซนต์ปิดที่ 73 เหรียญ 88 เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ ทองคำนะคะเป็นสินทรัพย์ที่เจอกับแรงเทขายทำกำไรค่ะ ปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นวันทำการที่ 2 นะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาการซื้อขายก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ดูจะซบเซาลง นักลงทุนอาจจะชะลอการซื้อขายนะคะ แล้วก็รอความชัดเจนของหลาย ๆ เรื่องรวมทั้งของการประชุมเฟดด้วย เมื่อวานนี้ราคาก็ปิดติดลบไป 7 เหรียญ 80 เซนต์ปิดที่ 1,764 เหรียญ 50 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วนภาพของตลาดหุ้นไทยนะคะ แน่นอนเมื่อวานนี้เราเห็นบรรยากาศโดยรวมส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางเชิงลบนะคะ เพราะว่าตลาดบ้านเราก็ปิดทำการก่อนที่จะทราบผลการประชุมเฟดนะคะ ในภาวะที่ตลาดยังคงไม่แน่ใจ นักลงทุนยังไม่เห็นความชัดเจนของประเด็นที่กำลังรอคอยอยู่ ก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาบ้างนะคะ ประกอบกับก่อนหน้านี้เราก็บวกมาได้หลายวันทำการติด เมื่อวานนี้ Set Index ก็ปิดติดลบไป 6.98 จุดที่ 1,623.66 จุดซื้อขายรวม 63,107 ล้านบาทโดยประมาณค่ะ แจ๊สนะคะบวกมาแรงได้หลายวันเมื่อวานนี้ก็ลงมาค่อนข้างแรงเช่นเดียวกันนะคะปรับตัวย่อลงมาร้อยละ 8.65 ปิดไปที่3บาท38 สตางค์ EA ก็เริ่มย่อแล้วเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้อ่อนกำลังลงมาประมาณร้อยละ 0.87 นะคะปิดไปที่85 บาทถ้วน CPALL ติดลบลงมาร้อยละ 1.27 ปิดที่58 บาทปตท.นะคะร่วงลงมาร้อยละ 0.66 ในขณะที่ KBank ปิดติดลบไปร้อยละ 0.36 ค่ะ มาดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้าวันนี้กันหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากทราบความชัดเจนของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ปรับตัวบวกได้นะคะนิกเกอิของญี่ปุ่นวันนี้บวกแรงเลยหลายร้อยจุดนะคะเช้านี้ขึ้นมาร้อยละ 1.35 ฮั่งเซ็งของฮ่องกงเป็นตลาดเดียวที่เช้านี้ปรับตัวร่วงลงนะคะติดลบอยู่ประมาณร้อยละ 0.38 เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนบวกไปร้อยละ 0.48 คอสปีเกาหลีใต้บวกไปร้อยละ 0.49 ส่วนสเตรทไทม์ของสิงคโปร์นะคะบวกไปร้อยละ 0.08 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ